นี่มาดูขึ้นแบบปลอดภัยเนี่ยเนี่ย ฝนตกน้ำท่วมเสียรัฐมาขับเองเลย เนี่ย ช่วยน้ำท่วมครับ เนี่ยรถเล็กนะรถใหญ่ไปไม่ได้นะครับ พวกร้อยสี่สองร้อยจอดเมียบเลย เข้าไม่ได้พี่น้องนะครับคันบ่อมันจะพังนะเนี่ย อาจารย์รัฐมาเองเลยวันนี้นะครับโอ้น้ำท่วมสุราษฎร์ปีนี้แรงครับเอารถแมคโครมาช่วยนะเปิดทางน้ำเนี่ย นี่ เราไปต่ออีกบาดเนี่ยเข้าสี่ฟาร์มแล้วสี่ฟาร์มแล้วเนาะ สองแล้วไปต่ออีกเนี่ยไปต่ออีก มาดูมาดู มาดูดูเนี่ยขึ้นแบบปลอดภัยเนี่ยเขาเรียกเนี่ย โอ้เปิดข้างอีก ดูดูแบบมือมือหนึ่งอะ ดูครับดู โอ้ เนี่ยเขาเรียกว่า มืออาชีพนะนะครับ น้องรัฐนี่ขับคันใหญ่นะเนี่ยวันนี้มาขับคันเล็ก นี่ ช่วยน้ำท่วมครับมาเปิดน้ำให้เนาะนะครับโอ้ช่วยได้เยอะเลยรถเล็กเนี่ย น้องนนท์สตาร์ท เนี่ยครับค้ำ ปึ๊บ ปึ๊บ ยกโอ้โหยก ไปแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหเท่เหมือนกันพี่น้อง ปึ๊บ สบายหน่อยครับปลอดภัยดีนะฝนตกนะมีกองดินพอดีกองหินพอดีนะ ก็เลยขึ้นง่ายสบายๆนะครับไม่งั้นลื่นเนาะนี่เรียบร้อยครับ เสียรัฐมาเองเลยวันนี้นี่มาช่วยขอบคุณมาก นี่ ไปช่วยฟาร์มอื่นต่อครับปีนี้หนักเอาเรื่องฝนตกสุราษฎร์เนี่ยนี่ ปึ๊บ